ผมอ่ะจะมาขุดเหมืองกับพี่นี่คือโครงการเหมืองไปกันไป
แล้วทอสเอามายัง
ฮะ
ทอสไปเอาจากในบ้านกำนันใช่ไหม
โอ้
มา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 
ลึกมากตอนนี้
เองวางทอสเองวางทอสจากก่อน
อยู่ไหน วางทอดตรงไหน
นี่ไปใน Nether มา เดี๋ยวขุดที่ต่อวะอ้าวไอ้ที่ผิด
ผิดใจ ขุดกันไปขุดกันไปขุดกันไปขุดกัน ขุดกันขุด
เริ่มมืดเมื่อไหร่ก็วางทอสอ่ะตัวนี้วาง
อี
แต่อยากรู้จริงๆเลยกู craft lantern เพื่ออะไร
เพราะ มีหลายอันแล้ว
ใช่ นี่นะไม่เชื่อดู กูสับ
ฮะ
ไม่ได้เอาพวกมา
เดี๋ยว ไม่เป็นไร
นี่ไงวัวอ่ะ
อุ้ย ทำไมมาเจอดินวะ
ไม่รู้แหละ เอาไปหนึ่ง
แล้วให้พี่กายไปโครงการวาง ทอดบ้างอะ
เราจะทำ
ตามสัญญา
ห้องพักแรกใน วาง
มืดตั้งแต่ข้างบนมาข้างล่าง อุ้ย อันนี้บล็อกอันนี้ไม่เก็บอ่ะ
ไม่เอาไม่คุ้มวาง ไม่วาง
อุ้ยแต่หนูอยากได้อ่ะ ค่ะเดี๋ยวหนูเอาเอง
มึงจะให้ฟ้าผ่าลงบ้านตัวเองเหรอ
ก็แลกทุกอย่างก็เอา
โอเค ไม่ได้เอาเตียงนอนมาด้วย
ต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
เดี๋ยวลองมาวางไม่ต้อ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 ง
โอเค ไป
วางทอส
อี
เดี๋ยว โอเค
วาย23แล้ว22อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น
มา20แล้ว ลบลบลบอย่ามาขวาง เดี๋ยวโดนตีบอกให้หลบ
จบแล้ว
นี่ปืนสาขาครับเองสวยไหม
ไม่รู้
ไอ้นี่ โอเคเฮ้ยน้องครูไปอยู่ตรงบันไดกับไปอยู่ตรงบันไดไปอยู่ตรงบันได อันนี้คือความชัวร์กันเลย กูบอกอยู่ตรงบันไดไง ดีนะไม่ใช่โหมดไอ้นั่น
ไม่ใช่หมดนะ
วางวางเขาตรงนี้
เดี๋ยวพี่กลับวางเทียงบ้านโอเค
แลนเพื่อนเราเอาไปใช้ทีหลัง
เดี๋ยวพี่กลับวางเทียงบ้านได้ไหม
โครงการขุดพร้อมแล้ว มา20ต้องขุดนี่ต่อ นี่เพื่อค้นหาเหล็กเฉย
อ่า ถ้าขนาดนี้เอาเป็นบ้านใต้ดินเลยไหม
ๆเออถ้าเป็นตรงนี้เป็นห้องพักเฉยๆก็ได้
เออ โอ้ ไม่ดินมาอะไรตรงนี้วะ
ตรงนี้ไม่น่ามี
ขนาดต่อไป ข้ารู้จะขุดข้างๆไอ้ตรงนี้เหมือนกันโอเค โอ้โห
เขาขุด Y11 กันกูมาขุด Y20
ว่า11จะได้ของดีกว่า ไอ้ตัวนี้วางเทียมไหม
เหมือนตรงนี้ไม่มีอะไรเลยปะลงไปข้างล่างต่อ
ปะ วางเทียมตรงนี้ก่อนไหมล่ะ มืด
ไม่น่าเป็นไรหรอก เอาวาง
ฮะ
มืดวาง
โอเค อี
โอเคเราไป
เทียนใกล้หมดแล้ว
แปลว่าต้องกลับจากขึ้นไปข้างบนนาที
39
กูค้าไว้ตั้งเยอะหายหัวไปหมดเลย
ไม่รู้
เอาว่าง
แต่ละจุด
จำได้ว่าค้าไว้2-3ชุดไม่ใช่หรอ
วาง เหรอ
12แล้วใกล้ๆ11แล้ว
เอ เอ
11เรียบร้อย
เช้าสุดท้าย
เหล็กสวย อยากได้แต่ฟอร์จูนเนี่ยมันไม่มีว่ะ
ฟอร์จูนคืออะไรวะ
ที่ขุดฟอร์จูน
โอ้ย
นี่ถ้าเกิด11เราจะมาขุดเข้าไปลึกๆกันต่อ
วางเทียนไหม
แบบ นี่ครับเอง
มัน
เล่นมา36วันโคตรตึง เดี๋ยวขุดเป็นแนวยาวก่อนแล้วค่อยเป็นก้านกลางฟ้า
ดินอย่างนี้ไม่ไว้ใจ ถ้าอยู่ดีๆเจอถ้ำ
แต่มาตั้งนานเจอเหล็กก้อนเดียว
เออ ถ้าอยู่ดีๆเจอถ้ำอ่ะ
วางครับแล้วครับ
ไหน
ตรงเนี้ย
ข้างบนเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้ โอเค เทมาลึกประมาณนี้แล้วก็
แล้วก็ โอ้ย
แต่ว่าขุดให้ทั่วขุดให้กว้าง
เสียทองไปตั้ง30กว่าอันแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกการสูญเสียนี่ไงความคุ้มค่า
นี่ไง เยอะเลย
ดูเสียงตัวอะไร
ลาพีส
เสียงตัวอะไร
ไม่รู้
เล่นของหนักเล่นของหนักแบบ
ลาพีส
หลบหลบ เออดีดีดีเก็บเก็บเก็บ
ลาพีสเต็มเลย อยู่ไหนอะ
ขุดขุดทั่วขุดทั่ว เกือบนะเกือบนะมาจะมาวิ่งตัดไหมอ่ะ อย่างนี้มันต้องมี
เพราะว่า
มันมีเสียงเสียง
ไอตัวนี้มาสิ
เดี๋ยวขุดให้ทั่วขุดให้กว้าง อย่ามายืนขวาง ขุดให้ทั่วขุดให้ทั่ว
ทาน
ถ่านเราก็เก็บเอาไว้ครับ
บูเต็มเลยทาน ก็ตัวนี้ทานเต็มเลย
นี้ขุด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 แล้วต้อง
เล็ก
เหล็กเราก็เก็บ
เออวาเทียก็บุด ทุกอย่างเต็มเลย ดูสภาพ
มีเพชรไหม มีเพชรแล้ว โอ้โหเหี้ยสะดุ้งเลยสัตว์
คืออะไรอ่ะ
ฟ้าผ่าอ๋อ
ไม่รู้
ไหนอะไรวะ
เหล็กเมื่อกี้เราเก็บได้
ตัวอะไรระเบิด
ไม่รู้อ่ะเกิดตาย
บอกนะว่า creeper ระเบิดอัดอ่ะ
ตาย
คือเกือบตายเมื่อกี้
เออ ไอตัวนี้แหละเจอเหล็กเต็มเลย ลงไปอีกก็หวายกาวแล้ว
อย่ามาขวางอย่ามาขวางออกไป เหล็ก เหล็ก
เหล็กเขาต้องพูดพี่หกแล้ว
เหล็กยังเยอะ
บอกเร็ว
เฮ้ยอย่าไม่แย่งดี เดี๋ยวนี่มันอะไรวะ
เดี๋ยวดินสีดำอย่างนี้
ขุดห่างๆดีกว่า
ดินสีดำอย่างนี้ใช่ไหม ใช่เลยไหม
มันมีตัวอะไรข้างล่างด้วย
วายหกแล้ว
มันได้ยินเสียงตัวอะไรข้างล่างด้วย
ฮะ วายสี่แล้วไอ้ตรงเนี้ย ถ้าเรา
วาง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 เขา
แบบ วายห้าแล้วเนี่ย วายสี่แล้ว
เรื่อยๆเรื่อยๆแถวนี้มันต้องมีถ้ำ
ฮะ ถ้ามีถ้ำก็สวยดิ เพชรเนาะ
ไม่อยู่ไหนวะ
วางเทียนไหม
วาง ของเต็มตัวเก็บของก่อน
มาเลยเก็บก่อน เสียงมันวะ
ฟ้าผ่าแล้วตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นไปนอนข้างบนก่อนมันน่าจะดี
อืม
บล็อกนี้ใส่ข้างในไม่ได้เฉย
ไปกัน ไปนอนไหม
เออ ขอเก็บของข้างหน่อย
มา วายศูนย์เมื่อกี้อะเราอยู่วายศูนย์ มา
บล็อกนี้บล็อกอะไรวะเนี่ย
ก็บล็อกหินไง
มันเอาออกจากตัวฉันไม่ได้
วางได้ไหมล่ะ
วางอ่ะวางได้แต่เก็บอ่ะเก็บไม่ได้ลง
โอ้ยออกดิ
โอเคได้
รอด้วย
มินิเกมบัก ไปขึ้นไปข้างบนกัน มา
เราขุดไปถึงบายศูนย์
ดีละ โครงการเหมืองนี้เราต้องทำให้เสร็จอาจจะไม่เหมือนที่จินตนาการไว้ก็ช่าง กลัวเลย
ฮะ ตัวอะไร
ไม่รู้แหละ
ขึ้นไปต่อ
นั่นไงกูว่าแล้วฝนตก
ตกเหรอ
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วอยู่แล้ว นอน
พามาจัดการไอ้ตัวนี้ให้หน่อยดิ
วิลเลจเจอร์กลายเป็นซอมบี้เหรอ
เออ
แล้วไม่ฆ่ามันล่ะ เดี๋ยวเอาลูกซองกำนันไปยิงเดี๋ยว
นอนได้แล้วนอนได้แล้ว
เอออะไรวะอะไร อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
นอนแล้วนอนแล้ว นอนได้แล้วป้าต่อต่อ
ลืมกุญแจบ้าน
เช้า
เดี๋ยวเอาลูกซองกำนันไปด้วยดีไหมเนาะเอาลูกซองกำนันไปด้วยดี
ขอหน่อยอันหนึ่ง
ไม่ให้ ครับเองดิ
ครับยังไงครับไม่เป็น
ผิดรอบ ไม่รู้ไม่บอก
เฮ้ย
อู้เพชรทองเลยโคตรโคตรตึง
ใคร
ผิดห้อง
ว้าว
นี่ห้องนี้ลูกซองกำนัน
นี่วิธีการคราฟเพชร นี่คือวิธีการคราฟเอเมอรัลด์
เรียบร้อย
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวดูคิดว่า
บาเบตูลำบาก
เราจะเอาเหล็กไปเผาไหม
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างต่อ
ลงไปยัง
ลงมาแล้วเวลาลงอ่ะลงง่ายเวลาขึ้นอ่ะขึ้นยาก
เออยังไม่ทันได้ลงเลย
ภารกิจของเราคือหาเพชรให้ได้สักหนึ่งชุดเหมือนในที่เรามีกับเหมืองเก่าตอนนั้นเก็บได้เพชรได้ทองเยอะมาก
รอด้วย แล้วไอ้ถ้ำลาวาของน้ำพุไม่ดีหรอ
เก็บของหมดแล้ว
มาอยู่ข้างล่างอะไร
นั่นแหละมันมีตัวอยู่ข้างล่างก็เลยขุดหาอยู่ เสียงเสียงขึ้นเร็วมา วางเขาตรงนี้
เฮ้ย เอาอีกแล้วอ่ะคิดพวกนี้อ่ะ ไปทอกยัง
เสียงมันอยู่ข้างล่างพวกเรามาวาง
เอาจากไหนวะ
ตรงนั้นตรงนั้น เอาเฮ้ยทอง
ลาพีสโอ้ย
เหล็ก
โทของฉัน
ดีนะที่คิดตรงมาตรงนี้นิดนึง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะ
โอ้ยทอง โอ้ยทอง
สวยสวยอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละกรวย
โอ้ยทาน โอ้ย
ถ่านอยู่ตรงไหนวะต้องฟันคนนี้นั่งตรงนี้
โอ้กาก
ขุดดินให้มาหน่อย
ไปขวางทางออกไป เออ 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 เออ
เออ เอาเข้าไปอีก
เออ
มันเหมือนมีถ้ำอยู่ข้างล่างแถวนี้นะ แต่มันไม่รู้ว่าอยู่
เจอทอง โอเค กดแล้วด้วย
เนี่ยมันอยู่ข้างล่างตรงนี้แต่ว่ามันอยู่ไหน แต่ตรงนั้นคิดจะคราฟระเบิดแต่มันไม่ทันอ่ะดิว หลบหลบหลบ
เออ
วางท็อต
อืม ตาพีช
ครับพี่
อุ้ยจังเลย เยอะไปหลายลาพีอ่ะ หมดยางของอ่ะ
แต่ตอนนี้ขุดให้ทั่ว
มา7-1แล้ว
ลบลบลบอะไรดี แต่ตอนนี้งงอยู่เสียงมันมาจากฝั่งไหนเยอะวะ
<coughs> ท็อตมี29
เนี่ยเสียงอยู่แถวนี้แต่ว่ามันอยู่ไหน
ท็อตมี29มายัง
เอาวางเลย มันอยู่ไหนเนี่ยสูง ลองขุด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 
ฮะ อะไร
ลองขุดขุดขุดทั่ว
ใคร เอาวางขุดถั่วมา
เดี๋ยววาง
ขุดทั่วทั่วพอแล้ว
ถ้าเกิดมีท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 ีบึ้มบึ้มตรงนี้ที่เด็ดเลย
ขอในกระเป๋าเต็มยังวะ
เสียงมันมาจากใต้เท้าว่าก็ตรงนี้ เก็บของแป๊บ
เก็บของก่อนแป๊บนึง
ถ้าเกิดจะหายากนี้พอดีกว่าเราไปหาข้างบนกันเลย
เอ้ยรอก่อน เอ้ย
มาเร็วมาเร็ว
เอ้ยมันกระโดดไม่ได้อะ
ติดได้ เดี๋ยวไว้ครับ TNT ได้เดี๋ยว
อยู่ไหน ทำอะไรวะ
เอา ทำไมเราไม่ทำให้ตัวเองฉลาดก่อนนี้นิดหนึ่งวะ เราก็แค่เดินอ้อมมาจากตรงนี้เนี่ย นี่เอง
ใช่ แล้วก็กระโดดขึ้น
คราวนี้พวกนั้นไม่ต้องไปไปสู่เสียละ
เจอลาพีชเหรอ ไปแล้วจ้า ได้ออกได้แล้ว
ขึ้นไปอะไรข้างบน พี่กันยังไม่ขึ้น มาก่อน
กลัว
เออมาหาพี่กันก่อนพี่กันไม่มีทอส
ทำอะไร
มาขุดเหมืองมันเสร็จๆก่อน
เหมือนเดิมใช่ไหม เอาอีกแล้ว ไม่เหมือนเดิม
นี่ตรงนี้แหละมันต้องมีอะไรร่วงไปข้างล่างวะ ไม่ มันไม่ร่วงเหรอ
เสียงอะไรเยอะแยะ
งานหยาบแล้วทีนี้
เพราะว่า
ไม่มีอันนี้ด้วย
ฮะ
เอา น้องภูมิจะมาวิ่งตัดทำไม ลงมาเร็ว ไม่อยากขุดคนเดียวมา
เออกระลง
โอเค
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรก็แค่ตัวอะไรไม่รู้ตัวนึง
เหรอ มันหน้าตาเป็นยังไง
ซอมบี้
เอา
ขุดมาตั้งนานเหมืองอยู่ตรงนี้
ไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
เหมืองอยู่ตรงนี้เอา อุตส่าห์เดินมาตั้งนานไม่เจอ ขุดมาแป๊บเดียวเจอแล้ว ทอง
อุ้ย อุ้ยเต็มเลย ท็อปท็อป
ทองมันเป็นของคนคนรวย
เอา
อย่ามาลัดพี่กันดีเดี๋ยวโดนตีตายเหมือนที่นี่หรอก
ยังไม่มี damage อะไรทั้งสิ้น
ระวังเดินตกหลุมเดิมโอ้ไม่ยอมตกวะ แต่อยากรู้ว่าข้างล่างมันมีอะไรวะโอ้โคตรมืดอ่ะ
จะลงเหรอ
อุ้ยยา
ซอมบี้
โอ้ โห โอ้โห มืดมืดมากมืดมากมึงหยุดตีกูด้วยเนี่ย
ก็จะวางเขาด่าแต่พี่กันหลบอ่ะ
เหมือนตัวอะไร
อุ้ยลาวาของดี เฮ้ยถ้ามีลาวาของดีเลย
รู้
เอา แล้วก็ลาวา creeper ระเบิด ไปทับลาวา
แต่ถ้าเกิดว่าเราปักไม่ถูกกันนี้ก็ไม่เอา
ไปไหนวะ พอ อยู่ไหน
อย่าไปมองหน้า Enderman นะกัน
นี่เหรอ โอเคค่ะ Enderman เจอแล้วสีม่วงๆอ่ะ เจอแล้ว Enderman Enderman มันเป็นชายขี้อาย เนาะ วางท็อตไหม
ขอขุดหาอะไร แกะอันนี้แม่
โอ้แล้วพอดูวางเพื่อนก็วางตามอ่ะ
อันนี้พี่อันไม่รู้ไงน้องปูอยู่ข้างหลัง
รอด้วยดิ
โอ้ โอ้โอ้ตาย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  เอือ
ตายด้วย
อย่างน้อยมาดูกันว่าเราได้ของมาเท่าไหร่ ได้มาแต่เหล็กกับทอง
เอาไปค้าเป็นทองก่อนก่อน อี ทองมีตั้ง9 อันเลย
เย็นก็จะมืดพอดีทั้งนั้นเราก็มาเก็บของกันเลยดีกว่า
เก็บคอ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  คอ
สิ่งที่เราได้มาก็มีทอง5ก้อนกับอะไรอีกนิดหน่อย ทองเหล็กก็ต้องมี
นี่คือสิ่งที่จะครับ
มึงจะทำเพื่อ
ไม่คุ้มเนาะ
เจสิ่งที่จำเป็นก็มีเยอะอยู่ เดี๋ยวเอาเหล็กไปเผาก่อน
เดี๋ยวเอาทองไปเผาก่อน เนี่ยเผาไว้บ้านพี่กันเลย เล็กเล็กเล็กเผาบา เล็ก
เอาได้มากที่สุด
เล็กเล็กเผา
เคนี่ลงทุนค้าเพียงอันเลยอะ มึงเอาลูกซองกำนันไปเด็ก
ปกป้องน้ำพุด้วย
เดี๋ยวไปจัดของในกระเป๋าก่อน
เดี๋ยวเราเสร็จก็จะเผาเหล็ก
กล่องนี้ไว้เก็บหินแล้วกัน หินเอาไว้ปีนหนี
เสร็จปุ๊บจะเผาเหล็ก
เรามาอัปเกรดบ้านเรากันหน่อยไหม
ไม่รู้
ให้มันต่อกัน ต้องกูต้องแมงมุมฆ่าตายมั้ง
ไม่โดนพี่กันอะไม่เชื่อดูในคำเลย
โอเคโอเคอ๋อขอโทษครับ
เตอทองน้ำพุมีเก้าอัน
ก็ทองไปเผาสิ
เผาแล้ว
ไปนอนกันเถอะกูป้านอน
ฮะ
นอน
ยังไม่โดนหรอก เผาให้เสร็จก่อน
ไปนอนเถอะเร็ว
ให้เราพรุ่งนี้เช้า
ไม่มีใครมาปล้นเซฟหรอกเซฟมันมีทองเหล็กอะไรตั้งเยอะอะตั้ง14ก้อนเป็นเซตเลยอะ
เช้าแล้วไปดู ได้แค่หกก้อนมาคูนะ ก็ชูไม่ใช่
มาคนแรกของพี่กัน ไปขุดแร่ใน Nether มาน่าจะง่ายกว่า
ไม่เอา
หยุดถ่ายคลิปได้แล้วกัน
โอเค แป๊บนึง